สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคพร้อมครับพร้อมมาดีออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสครับทำงานเป็นทีม
ครับ คิดว่าเรานี้เราจะมีชัยชนะไหมครับ
สู้ ว้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ของมันแน่แล้วครับมั่นใจที่สุดในโลกใช่ไหมฮะ
ครับออมกิฟต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสู้สู้สู้
สุดยอดครับผมสู้ครับผมขอบคุณพี่เต้ยมากครับ
ครับ
นี้นะครับ ก็ถือว่า นัดชิงชนะเลิศนะครับ เรากว่าจะผ่านถึงจุดนี้ได้เนี่ย เราต้องต้องใช้ความพยายามอย่างสูงนะครับ วันนี้เราเจอ วิทยาการใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็ น่าจะ หน้าสองใช่ไหม
ใช่ครับ
หลังล่ะ
หลังแปดครับเอาต่อไปพี่ยานะครับแมตช์นี้เป็นไงบ้างครับ คิดว่าจะชนะไหมครับ แน่นอน แน่นอนของตายครับสวัสดีครับไก่ครับเป็นไงครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เจอกับทีมอะไรครับ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
เพราะแข่งเยอะใช่ไหมครับเรา
ใช่จำไม่ได้ว่าทีมไหน
คว้าชัยชนะมาตลอดนะครับ
โอ้ไม่เคยแพ้ครับ
ไม่เคยแพ้ไร้พ่าย
ไร้พ่ายครับ
วันนี้แข่งกับวิทยาการ
นัดแรกเลยนะเนี่ย
คิดว่าจะชนะหรือแพ้หรือจะยังไงครับหรือเสมอ
เขาถามเดิมพันมาอยู่ว่าเดิมพันอะไร
ก็มีบ้านหมดบ้านนะครับ
โอ้โหแต่งั้นก็ตามนั้นเลยมีบ้าง
อืม
<laughs> เราใช่ไหมจะหมด
เราหมดครับผม
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ
โอเคครับเจอกันครับ
สวัสดีครับน้าน้าอยู่ทีมไหนครับ
อยู่วิทยาการครับผม
อ่างั้นผมไม่เล่นแล้วครับอย่างนั้นครับ
อยู่วิทยาการครับ
คิดว่าน้าจะแพ้ใช่ไหมครับวันนี้
โอ้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ลองดูนะครับแผน ซี ที่เราได้ซ้อมกันมาเมื่อห้าเดือนก่อน
อืม
พวกเราไม่ค่อยซ้อมกันครับเพราะว่าพวกเรานั้นเก่งเก่งมากส่วนทีมวิทยาการเนี่ยก็จะซ้อมบ่อยหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเราเป็นแต้มเป็นต่อ ในรอบนี้ ก็ติดตามกันนะครับพวกเราทีม โคตรเซียนนะครับคิดว่าน่าจะแทบจะชนะทุกแมตช์นะครับพวกเราไร้พ่ายครับแล้วเจอกัน